รู้ไหมคะทำไมลูกถึงไม่กล้าพูดความจริงกับพ่อแม่ เพราะว่า พ่อแม่ไม่ยอมรับความจริงของลูกใช่ไหมคะ พอเวลาเขาพูดความจริง ก็หาว่าเขาเถียงใช่ไหมคะ พอเขาพูดในสิ่งที่เขาอยากจะพูดในความรู้สึกของเขา ก็บอกว่าต้องฟังฉัน ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนแก แกจะมาเถียงฉันได้ยังไง ฉันเป็นแม่แกนะ ฉันเป็นพ่อแกนะ ใช่ไหมคะ ทำให้เด็กๆไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นหรือไม่กล้าที่จะพูดให้พ่อแม่ฟังว่าความต้องการของเขาคืออะไรนะคะ บางคนบอกว่าเลี้ยงลูกแบบเป็นอิสระให้ลูกคิดเองทำเองทุกสิ่งอย่าง แต่ว่าจริงๆแล้วเขาอะวางแผนไว้ให้ลูกหมด เธอต้องทำแบบนี้ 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 เธอต้องทำแบบนี้ตามที่แม่จัดแจงเอาไว้เสร็จสรรพนะคะ แล้วก็บอกว่าให้อิสระกับลูก จริงๆแล้วอิสระของลูกก็คือเขาสามารถเลือกทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำที่เขามีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรืออะไรต่างๆ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นก็อยู่ในกฎเกณฑ์นะคะ อยู่ในกฎเกณฑ์ว่า คือต้องมี ระเบียบวินัยในตัวเองนะคะ ระเบียบวินัยในตัวเองเป็นเรื่องของเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ไม่ใช่ว่าอยากจะทำอะไรที่ผิด ไม่ไม่ถูกต้องอะไรก็ปล่อยให้เขาทำทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็คอยดูอยู่ห่างๆนะคะ เพราะว่าลูกไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของเรานะคะ เพียงแต่ เรา ก็คอยดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆใช่ไหมคะ คอยคอยแบบ พูดในสิ่งที่ควรจะพูด บางครั้งที่มากเกินไปที่เราเห็นว่าไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานที่คิดว่าตัวเองเป็นพ่อเป็นแม่แล้วทุกสิ่งอย่างก็ถูกต้องเสมอ คืออาบน้ำร้อนมาก่อน แล้วก็จะไม่ฟังลูกเลยว่าความต้องการของเขาคืออะไรนะคะทำให้พ่อแม่กับลูกคุยกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเอาตัวเราเป็นเป็นหลักว่า ความคิดของเราถูกต้องเสมอ เพราะว่าเราเกิดมาก่อนอาบน้ำร้อนมาก่อน ความคิดของลูกจะต้องผิดเสมอ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าการเลี้ยงลูกทุกวันนี้คือการให้อิสระทางความคิดกับเขาเป็นเรื่องสำคัญนะคะ แล้วก็สนับสนุนในเรื่องที่เขาชอบในเรื่องที่เขาอยากจะทำและมีความสุข เพราะว่าสิ่งนั้นมันจะอยู่กับเขาไปตลอด แล้วก็สามารถเลี้ยงชีพของเขาได้ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการทำงานหรือการคบเพื่อนอะไรต่างๆนะคะ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ ดูอยู่ห่างๆนะคะ ถ้ามากเกินไปเราก็ ค่อยบอกค่อยเตือนนะคะ